เดินไหมเดินไหม อืมเตะมันเลยทีหนึ่ง เสื้อผ้าร่มส้มจ้าลงสดสดใหม่ๆร้อนๆอีกแล้วพี่จ๋า ราคาเดิม สามพันสองร้อย บาท รีบเลยคุณพี่ต้นเดือนและ ใส่หนักจัดหนักนะคะ หลังจากไม่ได้รีวิวมันหลายวันพี่จ๋าเก็บกด คิดถึงลูกค้า คิดถึงพี่ๆทุกคนเลยมา เสื้อผ้าร่มป้ายส้มในตำนานของเรานะคะราคาเดิม สามพันสองร้อย บาทใครรับรีวิวส่งให้ฟรีไม่มีค่าขนส่งตัวเนี้ยดูดีลายวินเทจนะคะ แยกป้าย ผ้าร่มป้ายส้มปีนี้เข้าสู่ปีที่สี่แล้วนะ ลูกค้า โอ้โหย ตัวนี้ใส่แบบหนาวๆได้เลยเนี่ยอุ้ยคุ้มมากอะสวยๆมาก โคลัมเบียจ้า โอ้ยลูกค้าลงใหม่ๆเลยนะคะ พี่เมย์ว่าอะไรนะ อ๋อวินเทจ น่ารัก พี่เมย์เขาเป็นสายน่ารัก ใครสนใจใครจะรับนะจัดเลยลงใหม่ๆ อาดิดาสจ้า อ้าวโคลัมเบียอีกแล้วพี่จ๋า สีแบบหวานแหววมากเลยดูดิ วิน วินเทจอ๋อรู้แล้วตัวนั้นน่ะมันคือ multicolor ตัวแรก อุ้ย สงสัยจะได้ เอฟ เองแล้วว่าลูกนี้
เอาเลยเอาเลย
ที่เหลือส่งให้แม่ขาย
F เลย F เลย
อ่ะรูดสิก็ได้ พี่แม่รูดสิให้หน่อย The North Face อีกแล้วจ้า
โอ้ยตัวนี้ดิ
โอ้โห อาดิดาสอีกแล้ว ค่ะ อาดิดาสป้ายห้อยลูกค้า โอ้โหออกมาออกมาออกมา ถ่ายรูป มันจะเกินไปไหมเนี่ย ตัวเดียวต้องเอฟทั้งลูกเนี่ย ป้ายห้อย ไม่เป็นไรพรุ่งนี้เงินเดือนออกไง วันที่หนึ่งได้เงินเดือน เอฟสักลูก
หรือเราจะตัดแล้วหักเงินเดือนแม่ดี
เออ ก็ว่างั้นน่ะ
เออเพราะเราเอาตัวเดียวเองไง
เนาะ
ส่งฟรีไป
หรือเราจะ ส่งฟรีให้แม่
อุ้ยตัวนี้ก็สวยดิ
โอ
นะ
้ ที่แม่ยังไม่ได้เหรอ อุ้ยสวยลูกค้า หรือเราจะหักเงินเดือนแม่จริงๆพี่เจน
โคลัมเบียตัวนี้ก็สวยกัน ยู วี ป่ะ
โอ้ยเหยียบไปแก โคลัมเบียลูกค้าตัวนี้น่าจะกัน ยู วี เนี่ยถ้าเกิดเป็นผ้าบางเนี่ยโอ้ย แต่มันไม่ใช่ไซส์เราอะสิพี่เจน มีทั้งซิปทั้งสวมรวมกันนะคะ โคลัมเบียเนี่ยมันจะเป็นเห็นไหมพี่ โคลัมเบีย ยู เอส เอ
ได้ไหม
หรอเป็นไรอ่ะ
อ่ะอันนี้
ไหนดูดิพี่
โอเค
มันกินซิปแล้วก็ อุ้ยสวยมากเลยว่ะ พี่ใครไม่รับไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวรับเอง สวยมากเลยอะดิดาตัวเนี้ย โอ้โหดอกแบบ
นี่ขาวแดงน้ำเงินด้วยนะนี่
เออ คือสวยมากอะบอกเลย
สีไตรสีไตร
ว่าจะส่งให้แม่ขายพี่แล้วเราก็หักเงินเดือนแม่ไงเพราะเราเอาแค่ตัวเดียว ใช่ปะ น่าเห็นไหม <laughs> คนรับเลย อุ ย ค่ะ จริงๆคือมันไซส์แค่ด้วยแหละ
เนอะ
พี่ฮาฟิสได้ค่ะ
ตัว
รู้สึกช่วงนี้เราจะ F เองบ่อยเกินไปแล้วนะ คือเป็นคนที่ใส่ไซส์เล็กไง เข้าใจป่ะพี่ เอ้า The North Face อีกแล้ว เป็นคนที่ใส่ไซส์เล็กแล้วแบบค่อนข้างหาไซส์ยากอะ แล้วคือพอแบบ เจอที่ใส่ได้ก็จะ F เองเลย ที่เหลือส่งกลับต่างจังหวัดให้แม่ขายอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห ไปพี่เอวาง โอ้โห ดูดิ ถ้าเรา F เองนะ เจน
นั่นแหละเขาบอก
ถ้าเรา F เองตอนแรกเราก็จะได้ลายเดอะทอย
หักหักเงินเดือนแม่แล้วใส่ในกระเป๋า
เออ เนี่ยว่าจะหักเงินเดือนแล้วให้แม่ขายไง แม่ดูอยู่ป่าวะเดี๋ยวด่าแน่เลย
ที่ตอนเย็นโทรมาแน่
เออว่าจะอะไรหักเงินเดือนอีกแล้วแม่บอก
นี่แหละเขาถึงเรียกว่าธุรกิจครอบครัว
ใช่ เพราะว่าความสัมพันธ์กับธุรกิจจะไม่เกี่ยวกันนะคุณพี่ โคลัมเบียค่ะ โคลัมเบียออกเยอะนะลูกค้า แล้วแต่นะ ใครไปทำได้เยอะทำได้น้อยนะ มามา มันมีบางตัวสวยมาก บางตัวสวยน้อยเนี่ย เราต้องแบบรู้จักไปยงไปแยกทำนะคะ ไม่งั้นเรา โอ้ย วินเทจจริงด้วยพี่แม่ เห็นไหม เห็นไหม
ไซส์เลยนะเนี่ย
โอ้โห ไซส์อีกแล้วลูกค้าอยู่ปะวะ คอนเน็ตหลุดหรือเปล่าลูกค้า ดูดิ ไซส์เราอีกแล้ว หรือลูกค้าจะออกไปแล้ว ไอ้รวยมันจะจับนก โคลัมเบีย โคลัมเบียเยอะมากเลยอะ เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยนะคุณพี่รุ่นนี้นะ อ้าวคู่อลิมันไม่ใช่เหรอตัวนั้นอะ
ใช่
ชอบแอบเอามือตีกันใช่ไหม
แต่ตีกันลอดประตู
<laughs> เย่หัวเราะ
ครั้งที่แล้วมันกัดตอนตอนเช้าเขานู่นที่สร้อยคอมันหายอ่ะ
เอากัดกันเลยเหรอ
ใช่ นี่นน่ะใต้รถนั่นน่ะ ตอนเช้าเลย เปิดประตูมันออก
ไอ้รวยมัน ไอ้รวยมันมันอ่อนจังเลยวะ โดนเขามาตีถึงหน้าบ้านเลยเนี่ย
เขามาตีหน้าบ้านแต่มันไล่เขาไม่ได้น่ะ
เขาไล่มัน
มันไล่เขาดิ
เอาเหรอ เออ ก็เก่งนะ
ไซส์อีกแล้ว
แล้วตัวนั้นเป็นแมวของใครอ่ะ
ไม่รู้ไอ้ตัวนั้นเป็นแมวใคร
ป้ายส้มก็เข้าสู่ปีที่สี่แล้วจ้าหรือลูกค้าไม่อยู่แล้ววะเนี่ย อู้วินเทจอีกแล้ว แยกเลย พี่แม่อะไรวินเทจ อุ้ย ยู วี กัน ยู วี เนี่ยกัน ยู วี ลูกค้า Uniqlo ตัวเป็นพันจะแบบนี้บางๆ เนี่ยกัน ยู วี เห็นปะ ถ้ามันบางอย่างนี้เลยอ่ะมันจะคือกัน ยู วี ลูกค้า ปลายห้อยเลยตัวนี้ อาดิดาสค่ะ เสื้อผ้าร่มอ่ะพี่เป็นอะไรที่ใส่แบบได้ทั้งปีนะ กันแดดกันลมกันหนาว หนาวจัดจัดไม่ได้นะแต่หนาวธรรมดาได้อยู่ มาเลี้ยงให้ลูกค้าดูซิลูกนี้ออกอะไรบ้าง เอาออกไปเลยพี่เอออกไปเลยเกะกะ
เอาออกหมดเลยมั้ง
เออค่อนข้างเยอะ เอาวินเทจไว้ข้างล่างก็ได้
ว่าเลย
คุณพี่ฮาฟิสอยู่ไหมคะ ถ้าอยู่กดหนึ่งให้หน่อยนะ แยกโคลัมเบียไว้ป่ะ อาดิดาสกับอาดิดาสโคลัมเบียแล้ว โอ้โคลัมเอาเอาอะไรก่อนเอาโคลัมเบียก่อนฮะเอาโคลัมเบียมาให้พี่เอก่อนมา เออบางอันนะพี่เอ โคลัมเบียเดี๋ยวนะอ้าวพี่อาฟิสอยู่นึกว่าเน็ตหลุด โคลัมเบียโคลัมเบีย เดี๋ยวให้ดูนะคะว่าออกอะไรบ้างพี่แต่ว่าเรื่องแบรนด์อ่ะเราก็จะการันตีไม่ได้นะลูกค้าต้องไปลุ้นเองนะคะ เวลามีคนถามนะลำบากใจนะเวลาคนถามว่า ป้ายไหนออกแบรนด์เยอะคะ ก็พี่ไม่รู้จะบอกว่าอะไรนะคือมันแล้วแต่ลูกแล้วแต่ดวงจริงแหละ
โคลัมเบียหมดยัง
โคลัมเบียเหมือนยังโคลัมเบียเยอะอยู่นะ
North Face
อ่าโคลัมเบียอีกตัวหนึ่งแล้วก็ North Face จริงๆชอบแบรนด์ North Face นะพี่เจนกระเป๋าต้องเปลี่ยนใหม่ได้แล้วมั้งเนี่ย
ซื้อใหม่แล้วแต่ยังไม่อยากเปลี่ยนมันเหนียวดี
อ้าวเหรอ ซื้อใหม่อยู่ไหนอะ
อยู่ในห้อง
เหรอซื้อแบรนด์อะไรมา
ไม่มีแบรนด์
เดี๋ยววินเทจไว้ข้างล่างก็ได้เอาแบรนด์เลย แบรนด์อะไร Adidas Nike มาเลย สวยจ้ากราบขอบคุณมากค่ะลงเมื่อเช้าไงพี่ก็เลยไลฟ์ให้ลูกค้าดูนิดนึง Adidas อ๋อมี North Face อีก พี่แม่งุบงิบ ไว้ชมความสวยคนเดียวใช่ไหม
บอกไปเลยพี่เมฆว่าไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ นี่ไรนี่ โอ้ย North Face ตัวนี้โอ้โหย โอ้โหมาต่อไป ต่อมา Adidas มา ลูกค้า มันแล้วแต่ดวงจริงนะแบรนด์นี่ Adidas เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้มันมี Adidas สวยๆอีกตัวหนึ่งอะเออนั่นนั่นเอาไว้คู่กัน
ข้างหลังให้หน่อย
เอออย่างนั้นแหละ เรียวเรียวให้ดูแบบเรียวเรียวมันไม่รู้หรอกนะคุณพี่อันลูกไหนออกเยอะลูกไหนออกน้อยนะคะ เนี่ยแบบเนี้ยเขาเรียก multicolor ใช่ปะ เนี่ยมันมีที่แขนมันพี่เอ เออด้านหลังด้านหลังเลยโอ้ยสวยอ่ะจริงๆจะ F เองคือชอบตัวนี้มากเลยใช่หรอพี่โก้เนี่ยแค่จะเอาเองนะเนี่ยลูกเนี้ยเชื่อป่ะแค่จะส่งไปให้แม่ขายแค่จะเอาตัวเนี้ย สวยมาก ดอกใหญ่มากนะคะเหมือนคนขายอะดอกเยอะๆหน่อย เนี่ยเนี่ยสองตัวเนี้ย ชอบ เออสิพี่โก้แล้วลูกค้ากดรับรีวิวพอดีก็เลยต้องยอม นี่อีก แล้วคืออะไรรู้ป่ะพี่โก้เป็นพันเห็นไหมเฮ้ยเสียดายอ่ะ แล้วคือวินเทจก็ไซส์แคร์ไงพี่โก้ดูดิ ดูวินเทจดิ วินเทจ multicolor แล้วก็อาดิดาสดอกนี่คือไซส์แคร์เลยอ่ะพี่โก้ เฮ้ย ไม่เป็นไรอ่ะเอาออกไปก็ได้พี่เอเอาตัวนี้แทน ตัวนี้ไป สวยสวยนี่เรียกเคซี่ ลายนี้เรียก เคซี่ ตัวไหนน้องวูดสวัสดีจ้าอุ้ยต้องไปเอาพรมแดงอาปูให้น้องวุฒหน่อยสิ ลายไหนพี่โก้ลายนี้หรอหรือว่าอันนี้ เชื่อไหม อันนี้ไซส์แคร์อันนี้ไซส์แคร์ด้านหน้าก็สวยมากเป็นดาร์ดดอกคือใหม่กิบเลยนะคะที่จะเอาอ่ะคือตัวนี้ตัวนี้ก็ไซส์แคร์ตัวนี้ก็ไซส์แคร์ตัวนี้ก็ไซส์แคร์ ลายวินเทจกับสวงการเดิม welcome ค่ะน้องวุฒิจ๋า ลายวินเทจจริงๆแล้วคือไซส์เราสี่ตัวพี่ ดูดิ เขาเรียกเคซี่ใช่ไหม แคร์ก็ว่างั้นน่ะพี่ คือจะ เอฟ เอ แล้วคือตอนนี้นิสัยเสียมากเลยนะถ้าเจออะไรกระสอบอะไรแล้วคือ คือมันไซส์ตัวเองอะ ไซส์ตัวเองก็จะ เอฟ เลยแล้วทั้งลูก เอาไปบริจาคเออวันนั้นหูสวยมากพี่แล้วคือไซส์แคร์ไง แคร์ก็ เอฟ เองแล้วที่เหลือใครส่งบริจาคหมดเลย แบ่งให้น้องแล้วก็ส่งบริจาคนะคะ หรือว่าเนี่ยตอนแรกกะจะ เอฟ ลูกนี้แหละแล้วก็ส่งไปให้แม่ขายต่างจังหวัดนะคะ ดูดิดูดูลายวินเทจดิ แล้ว North Face ตัวนี้นะพี่อย่างสวยอะ เนี่ย North Face ตัวเนี้ยเหลืองดำโคตรสวยเลย ดูดิดูโคลัมเบียออกดิ โอ้โห อาดิดาสอาดิดาสเฮ้ยออกออกหมดยกเว้นไนกี้ เออ ออกแค่นี้ก็คุ้มแล้วลูกค้า สี่สิบห้าโลจ้าร้อยยี่สิบตัวบวกลบแบรนด์ต้องลุ้นนะออกมากน้อยแล้วแต่กระสอบนะคะ ดูดิดูดิ สี่สิบห้าโลร้อยยี่สิบตัวบวกลบจากคุณพี่แพงหลังทะลุใช่ปะ North Face เดี๋ยวดูก่อน หลังหลังทะลุด้วยแล้วแบบใหญ่มากอะดูดิ จริงๆมันสีดำเลยนะดูดิหลังทะลุพี่หลังทะลุ ไม่ใช่ขาดทะลุนะ <laughs> คือข้างหลังก็มี North Face ข้างหน้าก็มี North Face เห็นนะ โคตรสวยเลยอะที่ชอบอะนะ เออแพงดูดิน่าอิจฉาลูกค้าเนาะ สามพันสองร้อยบาทจ้าได้เวลาผ้าร่มขาดตลาดใช่ไหมน้องวุฒิผ้าร่มน่ะต้องคิดถึงโกดังพี่แล้วแหละจริงๆไม่มีขาดนะจ๊ะอ่ะใครสนใจลูกค้าแคปหน้าจอเลยแบรนด์ต้องไปลุ้นนะดวงดีก็ออกลั่นนะคะ นี่ ลูกนี้ไม่ไม่ได้เลือกนะเนี่ย อ้าวปิดลาย Adidas ฉันเฉยเลยเธอ ลมอ่ะใครสนใจแคปหน้าจอสั่งได้เลยนะคะขอบพระคุณมากค่ะเจอกันพรุ่งนี้นะ